พุดมักโทรมาตอนนั้นแท้สบายดีผู้ช่วย
โดยสวัสดี
อ่าถ่ายคลิปอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
โดย
<laughs> สบายดี เอฟ ซี นะแม่
โดยสวัสดีซีทั้งหลายเด้อ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หากว่าแต่ผู้แคนล้านที่ที่ข่าวไปแล้วมาแล้วพ่อสังกะสีค่ะ
ครบมาครบเบิดอะไร
โดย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 
กำลังอันคุยกับน้องดาวอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเจ้าเพิ่นมาจักของแน่ข่อยเดือนเพิ่นน่ะวานนี่รถปบไปจักว่ะ
บ่แล้วผู้แคนล้าน จังคือ
อืม มาแล้วมาแล้ว มาโดดจังหน่อยมันสิแดด
โดย โดยโดย
โอเคโอเค
โดย
เพิ่นกับไปนำกันนะเมื่อวานนี่ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย แค่มื้อนี้พี่น้อง เพิ่มเติมก็มา นะพี่น้อง อ่าเด้อ เอาเบิ่งน้องๆเฮ็ดเวียกอีกคือเก่า อ่าสบายดีเด้อ
โอ้สบายดี
โดย คือเงียบแท้เหมือน ฮะ
คือเป็นบุญนี่นึก
มาดินบุญนึก
โอ้ย
ยังบ่มีไฟตื่น
บ่ส่งสรุปอยู่
ยังสลบอยู่
ตื่นแล้วทางอันนั้นมันจ้อยกับไอ้หลาเพิ่นกินข้าว
อ๋อ
จะนำเพิ่นสิมาเฮ็ดซอย
อืม เห็นเงียบมีจะดีอยู่คิดว่าบ่มีไผมาเฮ็ดช่วยจ้ะนะ เจ้าบ่ได้ไปเด่นน้ำเขาบ่
ไป
ไปนำกัน
เพราะว่าน้องไปแล้วน้อง อยู่จังน้อยแล้วก็น้องนอนเลยนะ
เจ้ามาก่อน
นอนบ่นอนอยู่พุ่นเลย
เมื่อคืนนอนบ้านบ่สงบ่
โดยนอนอยู่เฮือนนะ
เออ
โดยสวัสดี
กินข้าว
โดย
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับต้มไข่
ต้มไข่ อืม <coughs> เพิ่นมีตู้มีเทคใหญ่บ่คือ พากันนอนอยู่พุ่น
เที่ยวแบบมันทางมันเปี่ยวเลยบ่มานะ
ฮะ เออ
ทางมันเป็นป่าเปี่ยว
ทางมาน้ำดอนบ่
โดย
อื
เลยบ่กล้ามานอนอยู่
ม แม่นหั่นแหละ
มันค่ำแล้ว
นั่นแหละอาจจะบ่กล้าเข้าไปวานนี่ยันว่า ทางมันนั่นแหละทางเราบ่เคยเที่ยวแล้วเลยบ่กล้าเข้าไป ยันเขาลัดเอารถ
เป็นตาไปแล้ว
อืม
ทางมันเปี่ยว
หนึ่งมาวันเฮาบ่แม่นคนพื้นที่แนวบ่เคยเที่ยวแน่ไปรถยัน เขาลัดจี้เอารถโอ้ยแล้วแล้วว่ะ เอ้ยโทรมา เอา เบิ่งเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนผู้ช่วย พุดมักโทรมาตอนนั้นแท้สบายเด้ผู้ช่วย
โดยสวัสดี
อ่าถ่ายคลิปอยู่ได้เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
<laughs> สบายดี เอฟ ซี นะแม่
โดยสวัสดีซีทั้งหลายเด้อ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หากว่าแต่ผู้แคนล้านที่ที่ข่าวไปแล้วมาแล้วพ่อสังกะสีค่ะ
ครบมาครบเบิดอะไร
โดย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 
กำลังอันคุยกับน้องดาวอยู่เมื่อกี้นี่ว่าเจ้าเพิ่นมาจักของแน่ข่อยเดือนเพิ่นน่ะวานนี่รถปบไปจักว่ะ
บ่แล้วผู้แคนล้าน จังคือ
อืม มาแล้วมาแล้ว มารถจังหน่อยมันสิแดด
โดย โดยโดย
โอเคโอเค
โดย
เพิ่นกับ ไปนำกันนะเมื่อวานนี่น้องจะ คือเห็น ถ่ายลงนั่นอยู่ ผู้ช่วยนะ
ไปเยอะ
ไปบ่
เลย มันชูสามจุดไป
ลูกชายเพิ่นก็ไปหมอนั่น โมทีน่ะ
ฮะ
โมทีก็ไปคือกันน่ะบ่าวาน
ไปแล้ว
คือเห็น
เห็นบ่เอาบ่เห็นเลย
เชียงตู้ยังอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้ดึมๆ
บ่นะ บ้านนี่มีงานนี่ งานดอง
อ๋องานอันผูกแขนที่นี่บ่
โดย
ที่ผู้ช่วยเว้ากินนี่บ่ เออ เดือนหกเนี่ยมีดอกมีหยังเนาะ
โดย
อืม บัดน้องพลอยได้บ่ได้มาได้บ่น้องตัวทอง
มาโทรไปถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าสิตอนแรกนี้ให้น้องเมื่อ
แรงมื้อนี้บ่
โดย
อ๋อ
ประมาณสองโมงแล้วเพิ่นโทรมาบอก
คิ อืม
สบายขึ้นมา
ในบันไดของพี่นั่นก็ กะว่าเตะ บ่ชงนอนอยู่บ้านพุ่นเลยบ่
โดย
มาพี่อยู่
โดย
เออ
อยู่เรือนหลานเพิ่น ว่ากันเนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้เยอะแน่
อืม จัก จักจักปีแล้วเราเว้าก็แต่ สิได้เนาะน้องจ้อย
ปีแล้วเนาะ
หลายปีแต่จะแม่นเป็นสิบปีแล้วจักเราอ่ะ ก็แต่ยังเข้าโรงเรียนห้องใดแล้วเราบ่
แม่นได้บ้านมันจะบ่ได้สู่มีเลยของไทย
เออ บ่ได้ค่อยมีได้เราบ่ โดนเติบได้เราอ่ะ
หาก็มีเห็น เพิ่นเลยมีเลิกแน่
มีคนเด้งขี้เหล้ามายังคือกันบ่
อึดใจ
<laughs>
มันจะอึดเนาะ อึด
ให้แค่ที่ได้ของไฟบ่หลายมันบ้านน้อยเนาะ บ้านก็บ้านอยู่ใน
ไพ่
ไฟจะบ้าง
บังไพ่กันเลย
ไฟว่า
จุดจุดจะ
ว่าหาวบ้างเนาะ
พกบ้างที่ไหนน้องดาวพกบ้าง
หกบ้าง
พกบ้างเพื่อได้จูดกันจะสี่โมงจะเข้าห้าโมงเลยจับขึ้นจับลงจับขึ้นจับลงอยู่
เออ
เย็นๆ
มันยันเบิดง่ายดิ
ไปเลย
เออบุญเชนูพุ่นแหละแต่เก่าบางไพ่หลายบางไพ่ใหญ่ ไปแล้วเฮือนน้องผัดชัย สมอยเด้อเดือนนี้บ่มารอเด้อเดือนนี้เนาะ
เนาะ
จักไปทางใดคือบ่เห็นลงคลิปลงหยังเด้อเดือน
เดี๋ยว เดี๋ยว วางต้องลงก่อน ที่รถยาตัวเอง
เลิกเลย
ตัวต้องวางข้าวตัวเองเดี๋ยว มาหามาบ้าน มารถขึ้นสองคนเลยสี่คน
ให้ขึ้นไว้แต่มื้อนั้นคุณว่าตน
โดย
อืม
ขึ้นไปก็บ่ได้บ่ได้เอาขึ้นเต็ม ปูนมันเรือจากพาไปนี่ แม่ขึ้นไป
บ่ได้มีอันผ้าห่มผ้าแพรก็มียุงเนาะเข้ามานี่เนาะ
โดย มันอยู่ตามผาเฮือนมันนี่
เออ บินบึ้นอยู่
ผาเย็นเลยล่ะ ระวังที่ขึ้นทาง
เลยขึ้นเลย ตัวขามันก่อน ตัวขามันก่อน แขนไล่แขนมา
เปิดเพลงให้อัน ผู้เฒ่าเฮ็ดอันประตูกงบ่เนาะ พอเพิ่นเพิ่นย่อไม้บ่นักปานใดเนาะ ดึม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 อยู่ มาตัวนี้บ่ได้นอนเพื่อน้องจ้อยแต่มานอนอยู่พี่บัดนี้เนาะ อุปกรณ์เพิ่นพี่น้องเนาะ ย้ายพุ่นย้ายพี่คือว่านะ เพื่อมันยังบ่แล้วก็มีการ ยกย้ายนี่พี่น้องเนาะ ยังจะ ผูกไว้หนองชาได้บ่
ฮะ
ผูกนอนหนองชาได้บ่
จ้างเลย
เออค่ะเอากล้วยมาบัดนี้น้ำมันแมบน้ำนะน้ำขุ่นนะบัดนี้เนาะ
เลย
มันมีไฟลงอาบดอกบัดนี้ติ
อืม
<laughs> กล้วยพี่น้องเนาะ
ไปเลย
แม่มา
ฮะ
แม่มาให้แม่
เด็กตุ้ย
มาพักแป๊บนึง
อืม
ถูกเลย
ใหญ่โลด เราจับไปหลักลานตรงนี้ยังออกส่วนมันคง
บอกว่าอะไร
ครับคุณจะจับคือ
ไปละ เดี๋ยวจะคอยบอก นะ
มา
ทำอะไรกันเออ โอเคเลยบ่ แต่งเลย
สอบหนึ่งบ่ไปชมนี่
No.
อืม
น่าจะพอเห็น อ๋อมันไม่ได้คือมีวงกบดิ ฮะ อืม มันมีวงกบมันไม่ได้หนา อ่าใช่มันมีวงกบแล้ว
ครัวให้แม่ลงแม่คุ้นบัดนี้พี่น้องเนาะ น้ำนองเพิ่น บกลงหลายเติบบัดนี้เนาะ อืม ลุงแก้วชงชัยสิลงทางวัดพุ่นแน่ ฮะพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน บ้านเรือนของน้องๆแต่ละหลังพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ นี่ก็ ถือว่าอันนั้นแหละ เป็นทางเรือนของ น้องดาเรือนนั้น น้องสวยทองเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็คือว่ายังแต่ขั้นตอนตัวอัน ทาสีตัวนี้ ตัวต่อเติม แล้วก็ ยังขั้นตอนตัว ปูกระเบื้องกระเบื้องขึ้นแอวเนาะพี่น้อง มันดงบันไดนะพี่น้องยังบ่ได้ ปูนมันนี้เนาะ ปูน ยังได้ก็ถ้าผิดพลาด กันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยปูนนี่ยังอยู่หม้องนี้ กระเบื้องนี่ยังแถวหัวกันไดนี่ยัง นะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไป พลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน บ้านเรือนของแต่ละหลังพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ว่า เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดจุกูทุกคนเนาะ